นะสวัสดี <laughs> เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาเหมือนเดิมสุ่ม ทีม สี่ วี สี่ ตามหาตัวตึง จะเจอสักลายไหมเนาะสองวันแล้วไม่เจอเลย ไม่ใช่จะได้แบกคนดู เอ้ยคน <laughs> ตะบอเนี่ยยังไง เอ้ยเอ้ยไม่โดน ไม่โดน เอาไอ้วอตกลงมาบังอีก โอ้ย เออ ได้ละหนึ่งคิว เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เสียงเคียวเอ้ย อ้าว มันขึ้นบนบ้าน เฮ้ย เพื่อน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  ยิงไม่โดนเลย เอาเหลือตัวนึงอีก เอาซะเลย เอาซะเลย ไม่ได้อีก เอาเลย เอาเพื่อนยิงก่อน เอ้า มันอยู่ไหน นี่อยู่บนบ้านว้ายไอ้ไอ้เอาสอง เหลืออีกตัวนึง เนี่ยอยู่บนบ้านเนี่ย นี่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 เอาดูด ดูดให้เลือดมาเหลือน้อยสุดเลย ขัดมัน มาลุ่มเรามาลุ่มมันมาลุ่มมันลุ่มมันลุ่มมัน ลุ่มมันเลยลุ่มมันเลย ลุ่มมันเลย อ้าว ไปไหนวะ มันไปไหนวะ ตาม เฮ้ย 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 ขอ เออ ได้แล้วสามคิว โอ้ได้สามคิวเลย เนี่ย ดูดิ สุดยอด มา ไปที่สอง อืม แพ้หรือชนะ สุ่มทีมหาตัวตึงจะเจอตึงไหมเนี่ย ไม่ใช่จะตึงแต่หูมันลุงหรือเปล่า <laughs> ไป ไปที่สอง เริ่มต้น ลุย ขอทักหัวหนึ่งเฮ้ เนี่ย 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 มันมีตัวอยู่นะเนี่ย มีคนอยู่นั่นน่ะ โอ้ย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 นั่น รอ อัดหนึ่งหัว ลุย เหลือตัวหนึ่ง เอาปืน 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 เข้าหลังเลยดีกว่ามั้ง เอาหลังเลย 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 โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ค้าง โอ้ เห็นอยู่ทางนี้ แต่มันค้าง มันหมุนหน้าจอไม่ได้ เออ ตายเลย เพื่อนก็ดูปืนเพื่อนดิ มันจะสู้เขาได้นี้ เขามีแต่ปืนลูด เอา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  ยิงก็ไม่โดนคนดูดิ เรียบร้อยอย่างนี้ก็เรียบร้อย <laughs> แพ้เลย หนึ่งหนึ่งแล้ว เล่นเกมเขาเน้นปืนลูดสี่วีสี่อ่ะโอ้ยไปเล่นปืนอย่างนี้มันจะไปสู้เขาได้งี้ เออ ได้ปืนลูด ถ้าชนะค่อยเอาปืนยาวเกมหลังกันด้วย เนาะ นะได้กี่คิวอะโอ้ได้สี่คิวอะ damage เพื่อนดูดิโอ้ เอา ดูต่อ ต้องชนะ โอ้โอ้ยแหลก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  โอ้ทำไมมันแหลกจังอะเฮ้ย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  ไปเข้าหลังมันเลยเข้าหลังมัน อ้าว ตายจ่อย มีตัวมามีตัวมา มีตัวมามีตัวมาอัดแม่งเลย อัดเลย นี่อัดมาเลยเอาเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว สวย สวยสวยสวยอ้าว โอ้ ได้เพิ่มอีกสองคิวอ่ะเป็นหกละ สงสัยจะได้แบก <laughs> ทีมแต่ละมั่งนี่ดูดิ <laughs> มามามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ลุงด้วยเด้อคนดูเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ มาไปที่สี่ ต้องชนะดิเราต้องชนะดิ ไปเลยมันจะอยู่ทางไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อนดูลาดราวก่อน อยู่ทางไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเสียงทางนี้อ้าวเพื่อนนี่อุ้ยนั่งไงมันไปแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเย็น ใจเย็น นี่โดนเต็มเต็ม อยู่ห้องไหนวะอยู่ห้องไหนวะ โอ้ยอยู่ขวา มันอยู่ขวานี่วะ หลังบ้านบ่นี่ อยู่หลังบ้านจริงๆอะเนี่ย เอ้าเพื่อนเอาไปจ่อย ได้คิวเดียวอีกละ เจ็ดคิวละ
ขอบคุณนะ
อืม เมตรสองพันกว่าโอเคเอา น่าจะได้สามพันกว่าสี่พันอยู่มั้ง damage ขออีกสักสองสามคิวอะ เอ๊ะชนะไหมตานี้ ไม่ชนะก็ต้องไปรอลุยกันอีกรอบนึงอะ ตืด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 เอ้าเข้าไปกันถึงนู่นแล้วเหรอ โอ้ยแหลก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  ทำไมมันแหลกเกิน ดูดิ โอ้ยเน็ตตายแล้ว เน็ตติดแดงเน็ตติดแดงยิงยิง โอ้ยดูเนี่ยเน็ตเน็ตเน็ต โอ้เกียบตายวง อยู่ทางไหนวะ ไม่เห็นน่ะ เอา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  ลุงจะสู้ไหวไหมเนี่ย เพื่อนอย่าเพิ่งแตกเด้อ อ๋อนั่นไง เอาแม่งเอ้ยมันหัวมันหายลงพอดี นั่นไง อัดมันเลย อัดมันเลยนี่ อ๋อเพื่อนกูแตกอยู่ไหนวะนี่ เพื่อนไม่เปิดไมค์บอกด้วยนะว่าเขาอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยเพื่อนไม่บอก โอ้น่าจะเปิดไมค์บอกกันมั่งเว้ยโอ้ตาย เออมา เกมต่อไป เอาเดียวพอปืน ลูดมันเลย โอ้ได้เก็บคิวเมื่อกี้นี่ยิงล้มแล้วแต่ไม่ได้ ตายก่อนไม่ได้คิวเลย ปิดเกมไม่ได้ก็ยุ่งแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยตัวเต็มเลย อัดเลยแล้วกัน มาแล้ว เอา ทำไมมันไม่ตายวะ เพื่อนยิงให้หน่อย โอ้ยเพื่อนไปไหนอะเนี่ย โอ้เพื่อนไปทำอะไรอยู่บนนู้น ตายแล้วไม่ช่วยกันเลย เอาเอาเอา เอาตายแล้วกูตายแล้วกู เอาแล้วโดนหัวแตกยืนอย่างนี้หัวแตก ข้างนอกก็จะยิงหัวแตกเออ เห็นไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้ เอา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 
Double kill.
โอ้ยกูจะจะแพ้เขาหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้วเพื่อนกู เล่นกับบอทจะดีกว่าละมั้งอย่างนี้คิวยังไม่ได้สักคิวเลยดูดิ หกเกมแล้วเนี่ยเกมที่เจ็ดแล้วเนี่ยดูคิวมันยังไม่มีเลยเนี่ย มาขอปิดคิวเองก็แล้วกันเนี่ย เพื่อนปิดให้ไม่ได้ปิดเองเลยไม่ต้องสน ลุยคนเดียวก็ลุย ดูดิเพื่อนมันไปแอบอยู่แล้วดูดิมันหนีไปแอบอยู่นู่น เราก็แอบตรงนี้ก่อน นี่เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วนี่ไง มึงโผล่มามึงตาย มึงโผล่มามึงตาย มึงโผล่มาดิเฮ้ยเสียงตั้งไอ้วอ ลุยเลยแล้วกัน โอ้นี่ไง แตก ก็จะดูด เอ้า โอ้โหมันปิดไอ้วอหมดเลย ว่าเอ้ยไม่ตาย แตกสวยโอ้ ได้เก้าคิวอยู่นะ <laughs> สุดยอด ฝากกดติดตามให้ลุงด้วยเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายขอบคุณมากมายจ้า